ครับก็สวัสดีนะครับกลับมาพบกับผม P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในแต่ละวันนะครับผมก็จะมีในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการ ตลอดจน เนื้อหาสรุปแล้วก็แนวข้อสอบในการสอบตำแหน่งต่างๆมาพูดคุยให้กับ น้องๆได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้ในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการสอบด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสอบการใช้ชีวิตประจำวันด้วยนั่นก็คือเรื่องของ การปฏิบัติตามพรบการทวงถามหนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับซึ่งในเรื่องของการขับเคลื่อนการดำเนินการตามพรบการทวงถามหนี้นะครับมันก็มีคณะกรรมการกำกับการทวงถามหนี้อยู่นะครับซึ่งจะออกในเรื่องของ กำหนดกฎเกณฑ์อะไรต่างๆมาใช้เป็นแนวในการปฏิบัตินะครับ ก็ได้มีประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเรื่องประกาศคณะกรรมการกำกับ การทวงถามหนี้ ประกาศคณะกรรมการกำกับการทวงถามหนี้นะครับเรื่อง การกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้จ่ายใดๆในการทวงถามหนี้ อาศัยตามความในมาตราที่ สิบหก วงเล็บหนึ่งประกอบมาตรา สิบสาม วงเล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะกรรมการกำกับการทวงถามหนี้ ออกประกาศไว้ดังต่อไปนี้ข้อหนึ่ง ประกาศนี้เรียกว่าประกาศคณะกรรมการกำกับการทวงถามหนี้เรื่อง การกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้จ่ายใดๆในการทวงถามหนี้ ข้อสอง ประกาศนี้ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด สามสิบ วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ข้อสาม ในประกาศนี้ค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้จ่ายใดๆ ในการทวงถามหนี้ หมายความว่าจำนวนเงินที่ได้กำหนดไว้เป็นค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้จ่ายในการทวงถามหนี้ จากลูกหนี้หรือบุคคลซึ่งลูกหนี้ได้ระบุไว้เพื่อการทวงถามหนี้ โดยต้องมีหลักฐานหรือเอกสารเกี่ยวกับการทวงถามหนี้ให้สามารถตรวจสอบได้แต่ไม่รวมถึงค่าใช้จ่ายในการติดตามเอาทรัพย์ กลับคืน รอบการทวงถามหนี้หมายความว่ารอบระยะเวลาเพื่อการทวงถามหนี้โดยนับตั้งแต่วันผิดนัดชำระหนี้ ของงวดนั้นจนถึงวันครบกำหนดชำระหนี้งวดถัดไป ทั้งนี้การนับหนึ่งรอบระยะเวลาดังกล่าวจะต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือน ข้อที่สี่ เขากำหนดเป็นหนึ่งเดือนนะครับไม่ได้กำหนดว่าสามสิบวันซึ่งสามสิบวันกับหนึ่งเดือนเนี่ยตามกฎหมายก็คือมันต่างกันอันนี้ก็คือเอาต้าเป็นหนึ่งเดือนตรงนี้นะครับก็คงจะเอารอบเดือนจริงๆนะครับข้อที่สี่เมื่อลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้และมีการทวงถามหนี้ผู้ทวงถามหนี้อาจเรียกเก็บค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้จ่ายใดๆในการทวงถามหนี้ได้ดังนี้ หนึ่ง ไม่เกินห้าสิบบาทต่อรอบการทวงถามหนี้ ในกรณีลูกหนี้มีหนี้ค้างชำระหนึ่งงวดข้อที่สองไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อรอบการทวงถามหนี้ในกรณีลูกหนี้มีหนี้ค้างชำระมากกว่าหนึ่งงวดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกหนี้ มีหนี้ค้างชำระเพียงแค่งวดเดียวนะครับก็ ค่าใช้จ่ายในการ เป็น ค่าใช้จ่ายในการเป็นค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้จ่ายใดๆในการทวงถามหนี้เนี่ยก็ได้เพียงแค่ไม่เกินห้าสิบบาทแต่ถ้า มีลูกหนี้ค้างชำระมากกว่าหนึ่งงวดก็ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อรอบการทวงถามหนี้ สำหรับหนี้ประเภทให้เช่าซื้อหรือให้เช่าแบบลิสซิ่ง ในสินค้าประเภทรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์อาจเรียกเก็บค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้จ่ายใดๆในการทวงถามหนี้ เพิ่มเติมจากวรรคหนึ่ง เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการลงพื้นที่ติดตาม ทวงถามหนี้ตามที่เกิดขึ้นจริงทั้งนี้ไม่เกินสี่ร้อย บาทต่อรอบการทวงถามหนี้และให้เรียกเก็บได้เฉพาะกรณีที่ลูกหนี้มีหนี้ค้างชำระมากกว่าหนึ่งงวดเพราะฉะนั้น ลูกหนี้ลิสซิ่งนะครับถ้าเกิดว่าจะถูกเรียกเก็บในค่าดำเนินการติดตามการทวงถามหนี้นะครับซึ่งอัตราก็คือไม่เกินสี่ร้อยบาทนะ มันจะต้องเป็นหนี้ที่ค้างเกิน หนึ่งงวดนะครับ ต่อไปก็ที่ห้า ห้ามไม่ให้เรียกเก็บค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้จ่ายใดๆในการทวงถามหนี้ตามข้อสี่สำหรับการ กรณีลูกหนี้มีหนี้ค้างชำระหรือหนี้ที่ถึงกำหนดชำระสะสมที่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ข้อที่หกห้ามไม่ให้เรียกเก็บค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้จ่ายใดๆในการทวงถามหนี้อีกภายหลังได้รับชำระหนี้ครบตามจำนวนหรือมีการบอกเลิกสัญญาแล้วตามกฎหมาย ประกาศณวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประธานกรรมการกำกับการทวงถามหนี้ก็จบลงไปนะครับก็คิดว่าคงจะเป็นสาระเป็นความรู้ในการสอบหรือในการใช้ชีวิตประจำวันของทุกคนก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยววันหลังมีสาระใหม่ๆก็จะนำมา ทำเป็นคลิปนะครับให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์กันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ